สวัสดีทุกคน อย่างที่ทราบกันดี ฉลามยักษ์เมกาโลดอนที่มีฟันแหลมคมกว้างถึง สอง เมตร ซึ่งมีพลังกัดเทียบเท่ากับไทแรนโนซอรัส ได้ทำให้พวกเขากลายเป็นนักล่าที่โหดเหี้ยมที่สุดในประวัติศาสตร์ อย่างไรก็ตาม ไม่ว่าจะแข็งแกร่งแค่ไหน ฉลามเมกาโลดอนก็มีคู่ต่อสู้ที่แข็งแกร่งเช่นกัน คุณอยากรู้ว่าสัตว์เหล่านี้คืออะไรไหม ในวิดีโอวันนี้ ช่องเกร็ดความรู้ จะพาคุณไปค้นพบสัตว์ที่สามารถเอาชนะฉลามเมกาโลดอนได้ หนึ่ง โมซาซอรัส โมซาซอรัสเป็นสัตว์คล้ายกิ้งก่าทะเลโบราณ และเป็นที่รู้จักในนามไทแรนโนซอรัสแห่งมหาสมุทร มันปรากฏขึ้นเมื่อ แปดสิบ ล้านปีก่อนในภูมิภาคแอตแลนติกอันกว้างใหญ่ ซึ่งมีความยาวสูงสุด สิบแปด เมตร น้ำหนัก สิบสี่ ตัน และความเร็วในการว่ายน้ำประมาณ ห้าสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง โมซาซอรัสมักเคลื่อนไหวด้วยหาง และใช้ครีบในการบังคับทิศทาง ซึ่งทำให้พวกมันว่องไวมาก อาวุธหลักของโมซาซอรัส คือกรามกว้าง หนึ่ง เมตร ซึ่งประกอบด้วยฟันแหลมคม สี่สิบถึงห้าสิบ ซี่ ช่วยให้พวกมันบดขยี้เหยื่อได้ นอกจากนี้ โมซาซอรัสก็มีสายตาที่ยอดเยี่ยม ทำให้สามารถตรวจจับคู่ต่อสู้จากระยะไกลและโจมตีได้ทันที จุดอ่อนของฉลามเมกาโลดอนอยู่ที่ความยืดหยุ่น และความสามารถในการเคลื่อนไหว ความเร็วของฉลามเมกาโลดอนค่อนข้างเจียมเนื้อเจียมตัว เพียง สิบแปด กิโลเมตรต่อชั่วโมง อันที่จริงสิ่งมีชีวิตนี้เหมือนรถบรรทุกขนาด ห้าสิบ ตัน เพราะมันเคลื่อนที่ช้ามากและไม่เลี้ยวเร็ว ดังนั้น เมื่อต้องเผชิญหน้ากับคู่ต่อสู้ที่แข็งแกร่ง พวกเขามีเพียงการโจมตีเดียว เมื่อเผชิญหน้ากัน โมซาซอรัสจะใช้ประโยชน์จากจุดอ่อนของฉลามเมกาโลดอน เพื่อหลบการโจมตีและโจมตีกลับเพื่อให้ได้เปรียบ สำหรับกรณีการกัดของเมกาโลดอน คุณทราบดีว่าจุดจบของโมซาซอรัสจะเป็นอย่างไร สอง นางเคินออดเตียด พวกมันเป็นปลาขนาดมหึมาที่มีชีวิตอยู่เมื่อ สามร้อยห้าสิบถึงสามร้อยแปดสิบ ล้านปีก่อน และยังเป็นปลาที่ใหญ่ที่สุดในเวลานั้น ด้วยหัวที่หุ้มด้วยแผ่นกระดูกหุ้มเกราะพร้อมกับขากรรไกรที่น่ากลัว นางเคินออดเตียด จึงแผ่ขยายอาณาเขตไปทั่วมหาสมุทร และแผ่ขยายออกไปดูน่าเกรงขาม นางเคินออดเตียด มีความยาวไม่เกิน เก้า เมตร ซึ่งเท่ากับรถโรงเรียนและหนักประมาณ สี่ ตัน ค่อนข้างเบาเมื่อเทียบกับฉลามเมกาโลดอน อย่างไรก็ตาม พวกมันมีเกราะหนักอยู่บนหัว และสามารถป้องกันตัวเองจากศัตรูได้อย่างสมบูรณ์แบบ ด้วยลำตัวที่ค่อนข้างเล็ก และหางที่แข็งแรง นางเคินออดเตียด มีความเร็วที่เร็วกว่าฉลามเมกาโลดอนมาก และอาวุธที่แข็งแกร่งที่สุดคือกรามที่มีพลังมหาศาล กรามของมันถูกออกแบบจากกระดูกแผ่นใหญ่ที่คมมาก และมีรูปร่างของคมตัดที่ยาว สิ่งที่น่าสนใจก็คือ ขอบเหล่านี้สามารถเปลี่ยนแปลงได้เองโดยธรรมชาติ ทำให้คมขึ้น โดยเฉพาะอย่างยิ่ง กล้ามเนื้อกรามของปลาชนิดนี้มีความแข็งแรงอย่างยิ่ง และพวกมันใช้เวลาเพียง ยี่สิบ มิลลิเมตร ในการเปิดกราม ซึ่งเป็นความเร็วที่ไม่สามารถประเมินได้ อย่างไรก็ตาม เมื่อเทียบกับคู่ต่อสู้ของพวกเขา มันยังคงไม่มีอะไรเลย มากาโลดอนนม มีกรามที่น่าเหลือเชื่อสูงถึง สอง เมตร คนธรรมดาสามารถยืนอยู่ข้างในได้อย่างง่ายดาย หากการต่อสู้ระหว่างสัตว์ประหลาดทั้งสองเกิดขึ้น ดังเคินออเตียจะใช้ประโยชน์จากความเร็วของเขา เลี้ยวไปด้านข้างเพื่อหลบ จากนั้นคว้าโอกาสที่จะกัดหางของเมกาโลดอนในขณะดำเนินการ หันศีรษะอย่างเกียจคร้าน ส่วนใหญ่แล้วชัยชนะจะเป็นของดังเคินออเตียด นี่เป็นวิธีที่มีประสิทธิภาพในการเอาชนะฉลามเมกาโลดอน อย่างไรก็ตาม ตามการวิจัย ในการเผชิญหน้าส่วนใหญ่ ฉลามเมกาโลดอนมีโอกาสชนะมากกว่า แต่ดังเคินออเตียดยังคงมีโอกาสชนะเต็มที่ หากพวกมันมีฝีมือเพียงพอ สาม วาฬเพชฌฆาต ปลานี้เป็นที่รู้จักในฐานะนักล่าในมหาสมุทรในปัจจุบัน ไม่มีสปีชีส์ใดสามารถเอาชนะพวกมันได้ แม้แต่ฉลามขาวยักษ์ เมื่อพวกมันพบกับวาฬเพชฌฆาต ก็ต้องหนีไป นอกจากนี้ พวกมันยังเป็นสายพันธุ์เดียวที่สามารถทำร้ายวาฬสีน้ำเงินขนาดยักษ์ได้ พวกมันมีความยาวเฉลี่ย แปดจุดห้า เมตร น้ำหนัก หกจุดหก ตัน พร้อมด้วยสติปัญญาอันเฉียบแหลมที่ผสานเข้ากับความคล่องตัว ดังที่กล่าวไว้ข้างต้น วาฬเพชฌฆาตสามารถเอาชนะฉลามขาวได้อย่างง่ายดาย แต่การเผชิญหน้ากับฉลามเมกาโลดอนนั้นต่างออกไป แต่วาฬเพชฌฆาตมักจะล่าเป็นกลุ่มที่มีประสิทธิภาพสูง พวกมันมักจะยึดมั่นในกลยุทธ์และวินัยอย่างแท้จริง โดยเฉพาะพวกมันสามารถเร่งความเร็วได้สูงถึง ห้าสิบหก กิโลเมตรต่อชั่วโมง ซึ่งเร็วกว่าฉลามเมกาโลดอนถึง สาม เท่า ทั้งสองสปีชีส์มีทักษะการต่อสู้ที่เกือบจะเหมือนกัน ด้วยการกัดและยิงหัวที่สร้างชื่อให้กับพวกมัน ถ้าตัวต่อตัว ชัยชนะจะต้องตกเป็นของฉลามเมกาโลดอนแน่นอน แต่ถ้าวาฬเพชฌฆาตทั้งกลุ่มล้อมฉลามเมกาโลดอนแทบจะไม่มีโอกาสชนะได้เลย สี่ วาฬหัวทุย หรือวาฬสเปิร์ม วาฬหัวทุย หรือวาฬสเปิร์ม ที่โตเต็มวัยมีความยาวถึง ยี่สิบ เมตร หนัก หนึ่งร้อย ตัน ซึ่งมีขนาดใกล้เคียงกับฉลามยักษ์เมกาโลดอน เป็นคู่ต่อสู้ที่จริงจังในความหมายที่แท้จริงของฉลามเมกาโลดอนใช่ไหมนอกจากนี้ วาฬสเปิร์มยังมีหัวขนาดใหญ่ที่สามารถจมเรือประมงขนาดเล็กได้ อย่างไรก็ตาม อาวุธที่น่ากลัวที่สุดคือหางขนาดมหึมา แค่สะบัดหางของวาฬสเปิร์มก็เพียงพอที่จะบดขยี้เรือรบไม้ได้ นอกจากนี้ วาฬสเปิร์มยังสามารถสร้างโซนิกบูมขนาดใหญ่ได้ถึง สองร้อยสามสิบ เดซิเบล หากคนใกล้มันก็อาจตายได้ เพราะมากกว่า สองร้อย เดซิเบล เราจะสูญเสียการได้ยินทันที ความรู้สึกด้วยวิธีของนี้วาฬสเปิร์มก็ทำให้ฉลามเมกาโลดอนตกตะลึงทันที แม้จะไม่มีทักษะด้านนี้ ฉลามเมกาโลดอนก็ยังมีปัญหามากมาย เมื่อต้องเผชิญหน้ากับวาฬสเปิร์ม เพราะวาฬสเปิร์มชอบมาเป็นฝูง ถ้าเป็นการสู้แบบตัวต่อตัวก็ไม่แน่ใจเท่าไหร่ และก็ไม่ได้แปลว่าเมกาโลดอนจะชนะ ตอนนี้ที่วาฬสเปิร์มล้อมไว้ เมกาโลดอนก็ดุร้าย พายุจะรุนแรงแค่ไหน มีทางเดียวเท่านั้นคือตาย และวาฬสเปิร์มก็เป็นตัวละครตัวสุดท้ายที่ปิดวิดีโอของวันนี้ อย่าลืมแสดงความคิดเห็นสำหรับเรา และหากคุณเห็นวิดีโอของวันนี้ อย่าลืมกดไลค์แชร์ และติดตามช่องเพื่อสนับสนุนเรา ขอบคุณที่รับชม แล้วพบกันใหม่